ลูกรัก ลูกจงจำไว้นะ ลูกไม่ต้องตอบแทนอะไรแม่ทั้งนั้น เราไม่เคยมีบุญคุณต่อกัน และแม่ไม่เคยคิดว่า ลูกคือภาระที่ต้องดูแล แต่ลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มาเติมเต็มให้ชีวิตของแม่มีความหมาย และสิ่งที่ลูกอยากทำให้แม่ได้นั้น ก็คือการรักตัวเองและดูแลตัวเองให้ดี ให้เหมือนกับที่แม่ทำ จงใช้ชีวิตของลูกให้มีความสุขในแบบที่ลูกต้องการ และลูกจงจำไว้ว่าชีวิตคือการก้าวเดินไปข้างหน้า และการก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีคุณค่านั้น เราจะต้องไม่ลืมคนข้างๆ หรือแม้แต่คนข้างหลัง เพราะนั่นคือแรงผลักดันทั้งหมดที่จะคอยผลักดันลูกให้ก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมกับพลังในตัวลูกเอง น้ำทะเลอาจทำให้รอยเท้าของเราจางหาย แต่น้ำทะเลไม่อาจทำให้เราลืมว่าเรามาจากไหนและมากับใครหรอกนะ ยิ่งโตก็ยิ่งเดินลำพัง ยิ่งสูงก็ยิ่งรู้ว่าคนที่เดินร่วมทางมากับเราค่อยๆหายไปทีละคน และสิ่งที่หายากที่สุดนั้นก็คือความจริงใจของคน ลูกจงแยกให้ออกระหว่างมิตรภาพกับผลประโยชน์ เพราะต่อให้เป็นคนโปรด พอหมดผลประโยชน์เขาก็ไม่เอาหรอก แล้วสุดท้ายลูกจะเริ่มเข้าใจว่าเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือตัวเราเอง